ธรรมะธัมโม โง่กันอยู่ได้
พี่ต้อยครับพี่ต้อยครับไอ้ทานศีลภาวนาเนี่ย มันเป็นคำสอนที่ สำคัญสำหรับพระพุทธศาสนาจริงเหรอ
จริงแต่ไม่ใช่
อ่ะยังไงทีนี้งงกันใหญ่เลยจริงแต่ไม่ใช่
นี่แหละ นะคนพุทธเราเนี่ยเวลา เราไปรับฟังคำสั่งสอนอะไรมาเนี่ยเนื่องจากว่าการสอนแต่เดิมเนี่ยมันมาจากพิธีกรรมมันมาจากความพยายามที่จะเกิดความเชื่อความศรัทธาโดยขาดปัญญาพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือปัญญายกตัวอย่างว่าเวลาพูดว่าทานศีลภาวนาคนจะบอกว่าเราทำทานเป็นฐานนะศีลจะได้ยกระดับขึ้นแล้วก็ภาวนาแต่ถามจริงจะมีคนพุทธกี่คนจะเข้าใจนะว่าทานคืออะไรไปทำทานไปทำทาน
ทาน ถ้าทำทานการให้ทาน
ให้หมากับให้พระ เท่ากันไหม
อันนี้ผมไม่รู้เท่าไหมพี่
เท่ากันเพราะเท่าไม่เท่ามันอยู่ที่จิตใจเราแต่ผลที่เราจะได้กลับเนี่ยนะมันอาจจะไม่เท่ากันหมายถึงว่า ผลคือตามกฎแห่งกรรมคุณทำกับหมาคุณทำกับพระผลที่ได้กับพระย่อมมากกว่าแต่ใครไปคิดแบบนี้ ว่าถ้าอย่างนี้กูทำแต่กับพระกูไม่ทำกับหมาอีแบบนี้มึงเป็นบาปแล้วเพราะใจเนี่ยมันเป็นความอยากแล้วมันไม่ได้ให้ไปเพื่อที่จะทำให้ใจเบิกบาน
อืม อืมอันนี้คือทาน
นี่คือทาน ศีลนะ มันก็มาแบบเดิมอีกนะโอ้ยรับศีลห้า มึงรับศีลห้าไปงานศพนะพระท่านให้ศีลมันก็หันมาจุกจิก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 นี่รับศีล การรับศีลของคนไทยคือไปรับตามพิธีกรรมแม่รับศีลห้ามาแล้วที่ดีขึ้นกว่านั้นหน่อยพวกจะไปปฏิบัติธรรม รับศีลห้าศีลแปดมาเลยและไปปฏิบัติธรรมหรือภาวนาเนี่ย ทีนี้ จะบอกแบบนี้ว่า เวลาเราจะ ฟังคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องใคร่ครวญเสมอ ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนแบบนั้น
ครับ
เพื่อหวังผลอะไร
ครับ
นะ อันนี้สำคัญพี่ย้ำเลยว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยนะเป็น สิ่งที่ดำรงอยู่ ตามธรรมชาติ
ครับ
ของสิ่งนั้นๆ
อ่า
ธรรมชาติของวัตถุ ธรรมชาติของจิตที่เราพูดไปแล้วธรรมชาติของวัตถุก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาสรรพสิ่งต่างๆวัตถุต่างๆมันตั้งอยู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงนะไม่สามารถที่จะอยู่ในรูปนั้นจะเปลี่ยนแปลงสู่รูปใหม่
เราเนี่ยไปรับศีลจากพระแล้วมาปฏิบัติกับไม่ได้รับศีลจากพระแล้วเรารู้ว่าจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าศีลห้าอะไรเงี้ยคืออะไรแล้วเราแบบเลือกจะที่จะปฏิบัติเองเงี้ยยังไงมันได้มากกว่ากัน
อีเลือกปฏิบัติเองได้มากกว่า
อานิสงส์มันจะได้มากกว่า
ถูกนี่ดูแล้วสวนนะไม่ใช่เพราะคุณไปอยู่กับพระเนี่ยนะคุณอาจจะทำด้วยความจำใจ ทำด้วยพิธีกรรมแต่ตอนที่คุณนึกจะรักษาศีลเองเนี่ยแสดงว่าจิตของคุณเนี่ยมันเดินเข้าสู่กระบวนการของการที่จะยกระดับแล้วพี่จะอธิบายแบบนี้ทานศีลภาวนานะทำทานมากๆมีพระมาบอกโอ้ยมาทำเลยทำแบบสะสมโน่นนี่จะไปสวรรค์โน่นนี่นั่นทำทานมากๆตายแล้วยังไปเป็นเปรตเลยเรียกว่าไปอบายภูมิเลยนะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ด้วยนะ
แล้วไปเป็นเปรตได้ยังไง
นี่ไงพี่จะทวนคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนว่ามนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยเมื่อพวกมึงตายอ่ะพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดมึงอ่ะท่านก็พูดภาษาอะไรมันเป็นสมมุติ
อ่า
เมื่อพวกมึงตายเนี่ยนะที่รอดไม่ไปอบายภูมิเนี่ยไม่ไปทุกขติเนี่ยนะทุกขติอบายภูมิคือเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเนี่ยนะที่รอดนะเท่ากับดินในเล็บ
ครับ อืม
ดินในเล็บไอ้เท่ากับดินทั้งโลกไปไอ้สี่แห่งนี้ไม่ได้คิดพิจารณาว่าความละเอียดอ่อนของคำสอนนี้พระพุทธเจ้า สอนมาทั้งหมดเนี่ยนะคือเรื่องของการบริหารจิตทำทานด้วยการสร้างโบสถ์สร้างวิหารโอ้โหนี่บุญใหญ่มหาศาลแต่เผอิญสร้างไม่เสร็จตายจิตใจจดจ่ออยู่กับโบสถ์กับวิหารกับวัดที่สร้างเนี่ยกลายเป็นเปรต มาเฝ้าสิ่งเหล่านั้นเพราะอะไรเพราะจิตมันเศร้าหมอง จิตมันไม่ได้เบิกบานไปยึดติด นี่ไงถึงบอกว่าอย่ายึดติดอย่ายึดติดเพราะฉะนั้นทำทานขนาดแบบนี้ใหญ่แบบนี้ตายไปเป็นเปรตเลยมีอยู่สองคนแม่ลูกจนหลวงปู่มั่นมาโปรดนะ
ครับ
ถึงรอดไป สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นสำหรับการทำทานรักษาศีลอีกรับศีลที่พูดกันเนี่ยโอ้โหรับศีลอย่างดีใครก็บอกว่าโอ้โหรับศีลแล้วก็จะ
คือชีวิตดีอะ
ชีวิตดีได้ตายก็ไปสวรรค์นะ
ปฏิบัติตามเนี่ยดี
เชื่อไหมว่าศีลบริสุทธิ์เป็นพระเสียด้วยซ้ำศีลบริสุทธิ์ตายกลายเป็นเดรัจฉาน
พระนะ ทำไมอะ
นี่ไงก็อยู่ที่จิตไงตอนตายอ่ะพระพุทธเจ้าจะบอกว่าตอนที่มึงจะตายอ่ะถ้าจิตเบิกบานผ่องใสก็มีสุคติเป็นที่ตั้งสุคติก็คือไปเกิดเป็นคนหรือ
อ๋อ
ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมจิตเศร้าหมองก็จะมีทุกขติเป็นที่ตั้งก็คือไปเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกเรื่องนี้เนี่ยเป็นพระชื่อพระติสสะในสมัยพุทธกาลมีคนมาถวายจีวรให้ท่านจีวรของท่านเนี่ยนะ หยาบนะเป็นผ้าเนื้อหยาบอ่ะมาถวายจีวรพี่สาวเนี่ยก็มาเห็น ว่าจีวรของพระน้องชายเนี่ยหยาบก็เลยเอาไปทำใหม่ให้ในสมัยก่อนเขาจีวรทำจากเปลือกไม้อ่ะ ก็ไปเหมือนรีไซเคิลอ่ะทำใหม่จนกลายมาเป็นจีวรที่ นิ่มและดีแต่ตอนกลับมาถวายเนี่ยพระน้องชายเนี่ยป่วยด้วยโรคท้องเดินอาการหนักมากแล้วพี่สาวมาถวายจีวรท่านก็บอกนี่ไม่ใช่จีวรท่านนี่ทำไมมันดูดีพี่สาวบอกเนี่ยไปรีไซเคิลไปทำมาให้นะมาถวายท่านก็ยอมรับก็เหมือนกับอยากจะเอาจีวรเนี่ยมาห่มแต่ปรากฏว่าในช่วงระยะเวลานั้น
ครับ
ท่านขาดใจตายลงไปพอตายพระตายพระมรณภาพเนี่ยของก็จะกลายเป็นสมบัติสงฆ์ของกองกลางก็ปรากฏว่าจะมีคนมาพระจะเอาผ้าจีวรเนี่ยไปใช้พระพุทธเจ้าห้ามเพราะด้วยพระญาณพระพุทธเจ้า เห็นว่าพระติสสะตายแล้วเนี่ยกลายเป็นตัวเลนเกาะอยู่ที่ผ้าใครจะเอาก็โกรธร้อนรุ่มถ้าใครเอาผ้าจีวรนี้ไปใช้พระติสสะซึ่งเป็นเลนที่ครองจีวรอยู่ร้อนรุ่มโกรธตาย ตกนรกพระเจ้าบอกอย่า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 เอาไปนะ รอ7 วันก่อนทำไมถึงรอ7 วันเพราะตัวเลนมีอายุ7 วันวันที่8ถึงเอาไปใช้ได้เลนครบอายุไป7 วันพระติสสะ ในรูปของเลน ตายก็ไปเกิด เป็นเทวดาบนชั้นดุสิตชั้นดุสิตคือชั้นที่พระตายแล้วไปอยู่นี่รักษาศีลดีเป็นพระที่ดีแต่ทำไมต้องเป็นแบบนี้เพราะยังไม่เข้าสู่กระแสโสดาบันยังไม่ได้กลายเป็นพระ อริยะเห็นไหมมีความเสี่ยงที่พระเจ้าบอกว่ามึงทั้งหลายที่จะรอดเนี่ยนะเท่ากับดินในเล็บเนี่ยนะขนาดพระบวชศีลบริสุทธิ์ตาย
ยังตกนรกเลย
ยังเป็นเลนเป็นสัตว์เดรัจฉานและเสี่ยงตกนรกอีกเห็นไหมยกตัวอย่างให้เห็น2 อันว่าทานให้มากแต่จิตใจไปยึดไปติดไปเกาะต้องการบุญต้องการโน่นกังวลห่วงโน่นนี่ตายกลายเป็นเปรตเฝ้าสถานที่ที่ตัวเองสร้างศีลรักษาอย่างดีแต่พอตายจิตขุ่นข้องหมองใจยึดเป็นเดรัจฉานเสี่ยงจะตกนรกอีกเพราะนั้นคำว่าทานศีลเราจะต้องเข้าใจว่าที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยล้วนเพื่อให้นำพาไปสู่การบริหารจิตมันต้องมาสิ่งที่เราเรียกว่า ภาวนาอันนี้แหละเป็นคุณค่ามหาศาลของชีวิตมนุษย์แต่ภาวนามันก็พูดกันมากโอ้ได้ยินไหมมีวิปัสสนามีกรรมฐานนะมีภาวนามีเจริญสติมีสมาธิมีสมถะฟังแล้วงงไหมงงเดี๋ยวค่อยขยายทีหลังวันนี้ครั้งนี้นะเราสรุปกันให้ชัดก่อนว่าไม่ใช่ทำทานและจะได้ไปสวรรค์เสมอไม่ใช่รักษาศีลดีและได้ไปสวรรค์เสมอนะเว้ยไม่ใช่มึงต้องบริหารจิตของมึงให้ผ่องใสให้โปร่งด้วยเพราะนี่คือคำสอนที่แท้จริงของพระเจ้านี่คือสิ่งที่หยิบยกมาให้เห็นว่าการบริหารจิตคือเรื่องสำคัญและการบริหารจิตนั่นแหละคือการภาวนา